สวัสดีครับ แฟนช่อง YouTube ของ Gazzy สี่คูณสี่ นะครับ วันนี้ผมมีเจ้า Revo นะครับ ตอนเดียว สี่คูณสี่ มาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้อาจจะดูภายนอกว่าตกแต่งเหมือนกับทั่ว ๆ ไป มีบันไดข้างของ Extreme นะครับ เป็นแบบสั้นพอดีหัวเก๋ง ล้อก็พิเศษหน่อยเป็นแม็กของ Fuel นะครับ ขอบ สิบหก ยางเป็น บี เอฟ สองหกห้าเจ็ดห้า สิบหก นะครับ กันชนหลังจาก Jungle นะครับ กันชนหลัง Jungle ตัวนี้ใช้ลากจูงได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กที่หนา ส่วนตัวสำคัญเลยของ Revo คันนี้จริงๆแล้วอยู่ที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างได้รับการอัปเกรดแบบเต็มสเต็ปนะครับ ยก สอง นิ้วนะครับ คันนี้ใช้ชุดโช้คจาก Profender ด้านหน้าเป็น Profender สองจุดห้า นะครับ จะเห็นว่ามีปีกนกปรับองศาของ Profender เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นเพจเลือดกันโคลงเพื่อไม่ให้ตัวกันโคลงมาเบียด พร้อมกับดอกเพลาจาก Sun นะครับ เห็นไหมฮะกันโคลงจะห่างจากตัวจานสปริง ด้านหลังลูกค้าเลือกใช้เป็นโช้คตัวท็อปนะครับ จากค่าย Profender เลย เป็น สองจุดห้า บายพาสยกสูงด้านหลังด้วยแหนบแอดจาก Profender เช่นกัน สเต็ปนี้บอกได้เลยนะครับ ขับดีมากนะครับ จนลืมไปว่าเป็นรถกระบะตอนเดียวที่เราใช้งานกันทั่วๆไป ขับสนุกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ต้องการปรึกษาการทำช่วงล่างของรถออฟโรดในรุ่นต่างๆนะครับ ปรึกษาเราได้ครับ Gazzy สี่คูณสี่ ทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดตรังนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ